หลังจากที่ผมได้รีวิววิธีการลบตัวละครที่เราไม่ต้องการออกไปในคลิปที่แล้ว ก็มีหลายคนสงสัยว่าถ้าเราเผลอไปกดลบผิดตัวละครขึ้นมา เราจะแก้ไขยังไงล่ะ ในเมื่อตัวละครนั้นจะอยู่ในสถานะการคุ้มครอง ถึงอยากจะล็อกอินเข้าไปกดยกเลิกก็ทำไม่ได้ซะแล้ว วิธีการกู้คืนตัวละครนั้นก็ง่ายแสนง่ายทำคล้ายๆกับการลบตัวละครนั่นแหละครับ เพียงแต่ตอนอยู่ในหน้าเลือกตัวละคร ให้เราทำการล็อกอินด้วยตัวละครอื่นใน ID ของเรา ตัวไหนก็ได้ตามสะดวก เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้ว อันดับแรกให้สังเกตที่มุมบนด้านขวา ตามปกติก็จะมีแผนที่แสดงอยู่ที่ตรงนี้ ให้เรากดเข้าไปดู จากนั้นก็กดเข้าไปตรงปุ่มแผนที่โลก แล้วเลือกวาร์ปไปที่หมู่บ้านลูมิ ซึ่งก็คือเมืองแรกตอนที่เราเริ่มต้นเล่นเกมนั่นแหละครับ จากนั้นกดเข้าไปที่แผนที่อีกครั้ง สังเกตตรงแถบข้อความด้านซ้ายมือ เราจะเห็นรายชื่อจุดสำคัญของเมืองนี้ ให้เรามองหาคำว่าหุ่นยนต์จัดการบัญชี แล้วก็กดติดตาม เกมจะแสดงลายแทงให้เราเดินไปที่จุดนั้น พอวิ่งไปถึงก็จะเจอกับ NPC หุ่นยนต์จัดการบัญชีตัวเดิม พอเราคุยกับ NPC ตัวนั้น คราวนี้มันจะมีเมนูขึ้นมาให้เราเลือก 3 เมนู ในวิดีโอนี้เราต้องการที่จะกู้คืนตัวละครที่เราลบผิดไป ก็ให้เลือกที่หัวข้อ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เช่นเคยก่อนที่เราจะกดยืนยัน อย่าลืมอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน เมื่อเรากดปุ่มยืนยันแล้ว สถานะคุ้มครองของตัวละครนั้นจะหายไป แล้วเราก็สามารถกดเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า แล้วเลือกสลับตัวละคร ล็อกอินเข้าไปใช้งานตัวละครที่ถูกกู้คืนมาเล่นได้ตามปกติเลยครับ เตรียมตัวเตรียมใจของคุณให้พร้อมกับการ collab ครั้งยิ่งใหญ่ของ CoA กับ One Punch Man มาพร้อมกับคลาสใหม่ Mistrix คลาสย่อยของ Musketeer สาวสวยในชุดรัดรูปสีดำสุดลึกลับ เธอมาพร้อมกับกล่องอาวุธคู่ใจที่มีทั้ง sniper shotgun ปืนสั้น และปืนใหญ่เลเซอร์อันทรงพลัง ยิงทำลายศัตรูทุกตัวที่ขวางทางจนแหลกเป็นจุณ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆ เก็บไว้ดูกับเพื่อนๆ แล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ แล้วกำลังเล่นคลาสไหนกันอยู่บ้างครับ